สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียงคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปให้เก็บดอกกระเจียวเด้อครับ เด้อ กับผักหวานครับ มีนัดกับแม่อัมพวันคือเก่าครับ ใส่ลามีอยู่บ่แม่ดอกกระเจียว
อ้าวสวัสดีจ้าเอามื้อนี้สิพาเก็บดอกกระเจียวเด้อค่ะเด้อ เวลานี้แล้วนี่ ไม่อื้อดอกดอกกระเจียว
ครับ มาสิอึดครับมันบ่มีขาเนาะ
เออนี่อันนี้หันอีลอกอีล่ายไปแกงเส้นเอาไม้ได้ออันนี้
อืม อีหลอกอีล่าครับอันนี้
ไม่
อ่าครับปลูกไว้ให้งัวครับมื้อนี้ก็ปล่อยงัวมื้อนี้แต่เช้าเลย
อืม ไอ้ที่โปมก็มีเอง
เออแปลกคือกันเนาะยามนี้ก็มีขวยจิโปม
ตอนนี้คือมาอ้วนคักแท้เอาที่บัวอ้วนๆเลยวะ ลอกอีลายก็
ยามนี้ก็ยังมีขวยจิโปมอยู่เด้อยามนี้ก็ได้ เอาแนวมันบ่มีขาครับ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมา เก็บอย่างเดียว เห็ดยังบ่ออกบ่ครับช่วงนี้
เฮ็ดก็ออกอยู่ได้มื้อนี้เขาก็มาเก็บอยู่ยังออกบ่หลาย
อืม ถ้าฝนตกอีกจักหน่อยเนาะ
อืม เฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกเขามาเก็บไปซะอ๋อดอก
อ้อมอ้อมไปทางนี้ก็ได้
พูดเอาดอกจุ่มๆนี่ก่อน
นี่ครับ
เด้อเด้อ
จั่งกินแซ่บครับดอกตูมๆ
เออดอกจุ่มมาพูดเอา นี่ดอกนึงหันก้นมาทางนี้นะ ดอกนี้มันบานได้บ่เอาดอก
บานแล้วเราบ่เอาครับมันเป็น
งาม
มันเป็นเชื้อมันเกิดต่อไปซะ
ตอนนี้ก็บานแล้ว บอกจักไป
ครับอันนี้ก็จะอ้อมหัวไว้ปล่อยงัว
โอ้เหมือน
แปลกคือกันครับยามนี้มีขวยจิโปมนะ
แปลก
อืมมันจะมีมีดินซุ่มเนาะ
ปลาอีโฟมเลยแหละนี่ เห็นดอกมันจะทำให้
ครับนี่ก็แม่นเบิด อืมเกิด
ดอกตูมกันเด้อ ดอกตูมมันต้มมันสิหวาน พูดถึงหัวมันได้เลย นี่ นี่เจอดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวขาวมันออกหมดแล้ว
อ๋อนี่ดอกกระเจียวแดงนะครับ
อืม พยายามพูดเอาหัวมันเอาไว้เอาเสื้อมัน ปีหน้า เฮ้ยอันนี้เมื่อวานเมื่อคืนนี่บ่ได้มาเก็บบานแล้วนี่ดอก
นี่ครับ
นี่ดอกกระเจียวชมพูแล้วนี่ นี่สีชมพูนี่
สีชมพูครับอันนี้
งามอันนี้สีชมพู
สีแดงสีสีเขียวบ่
สีแดงสีชมพูสีขาว
สีแดงสีชมพูสีขาว
สามอย่าง ดอกนี้ว่าเหยียบไปเลย
ว่าเหยียบด้วยครับ
งัวก็มากกินเด้อดอก
ดอกน้อย นี่นี่นี่แม่ดอกน้อยนี่
อืมคำตื่นมาสายแล้วบ่ทันได้งัวกิน
งัวก็กินด้วยกัน
นี่เขาก็ ปล่อยงัวแล้วนี่ก็ลบลบ งามค่ะ
กระเจียวแดง
อืม นี่เด้ ตูมนี่ก็กำลังตูมอยู่ ที่แรกมันจะเป็นดอก สีขาวบานก่อน ด้วยดอกกระเจียวขาวแล้วจังต่อด้วยดอกกระเจียวแดง
อ๋อ กระเจียวขาวก่อนแล้วก็มากระเจียวแดงเนาะ
อืม
แสดงว่าอยู่นาเรานี่ก็มีทั้งกระเจียวขาวกระเจียวแดง
นี่นี่คือย่างแหละ เนี่ย บาน
นี่บ่ได้ไปเก็บนาผู้อื่นนะครับบ่ได้ไปเก็บในโคก
หน้าเจ้าของ
นาเจ้าของ
บานแล้วบ่ทันเอานี่เมื่อวานนี่บ่ทัน
นี่ก็บานแล้ว
ผลเฮ็ดก็บ่ได้เก็บงวดก่อนน่ะรถเฒ่าที่เบิดละโห
เห็ดก็มีครับ
เฮ็ดกระด้าง
เอาถิ่มเบิดแล้ว
อือยากน้ำหลานบ่ได้มาเลาะป่า ดอกบักใหญ่หนึ่งลืมเก็บเอา ปลาหลายเลยมากกลางหน้าจะขายลูก นี่ดอกสีชมพู
นี่ครับนี่เป็น
มันอยู่คู่กันเลยนี่
สีชมพูครับนี่
สีชมพูนี่
สีแดงเนาะนี่
นี่ลูกมันอันนี้สีชมพู
โอ้นี่ชมพูนี่ลูกมัน
อืม งามนี่ต้นนี้แดงนี่ กำลังออก พุดเอาแต่นอมันบ่ได้พุดห่าง ชมพูนี่สวยนี่ นอนี่สีชมพู อันนี้แดงได้นี่เห็นมาเมื่อวานเมื่อคืนนี่เกิด
นี่กระเจียวแดงครับ
อืม ถือหัวคนละบ่ นี่ แดงงามอันนี้ก็มันก็เกิด
อืมยังหักเกิน น้อยอยู่
อืม
โอ้
อันนี้บานแล้วนี่ ดอกบานแล้วเมื่อวานนี่พูดดีหัว
บานแล้วครับ
อืม
เกิดซุมื้อครับช่วงนี้ดอก
อืม
ไอ้ดอกกระเจียว อีกอีกจักหน่อยนี่ก็
ผลมาแล้ว มือ
ฝนมาอีกจักหน่อยนี่ก็เห็ดก็สิออกเนาะ
อืม
นี่ครับดอกหนึ่ง
อืม ถูกอยู่บ่ เออกินได้ค่ะนี่
นี่ครับ
นี่ก็ขวยที่โพมได้นี่ที่ขวยบางใหญ่
อยู่ในทุ่งนาก็ยังมีขวดจิโป่งอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้
ดอกกระเจียวสีชมพูดอกนี่กัน มีแดงกับชมพูปนกัน เดี๋ยวนี้ชมพูดอกแก่อะไรดอกชมพูบ่ได้เก็บ
ดอกนี้เฒ่าแล้วครับดอกนี้แก่แล้ว
แดง
เอางัวมาปล่อยก็มันก็กินคือกันเนาะงัวก็ได้
เออ แดงโอ้สิได้ตัดทิมได้มากระโดนนี่มึงดูนี่มันสิโดนมังวัวสิกินได้นี่แค้นตายแล้วเบ้อนี่ นี่
มากระโดน
มากระโดนพุ่นน่ะโคกมันมา
ของแสลงงัวคือกันนะมากระโดน
เอออันตรายขนาดนี้กินราคาคองัวแค้นตายเลย มะขามป้อมจะสู้จะเหยียบแล้วนี่ มีทั้งกกแดงกกดูเด้อกกดูหลายนี่กกดูน้อยนี่หลายหลายนี่ทั้งมันมีต้นดูใหญ่เห็นดิ
มีต้นดู
ต้นดูใหญ่มันหล่นลงมาผมหมาคนกระดูหล่นลงมาหล่นเป็นตาดูครับตาแดงยังอยู่
ยังเศร้าๆอยู่นะครับอาจจะมืดๆอยู่
เออ
ต้นดูก็มีครับ นี่ก็เป็นปลาจิกปลาหั่งล่ะครับปลาเต็งลังภาษาทางกลาง
เออมันทางอันนี้กกดูมาปลูก เลยมานำ นี่เราได้ต้นดูใหญ่ต้นหนึ่งละพูดอะ มากดกละคู่ไปที่จะต้นดูเอาไว้ต้นดูก็ต้นดู ดอกมันก็ หาเนื้อที่ก็ประมาณสามไร่นี่ล่ะ จงไว้จงโคกหัวหน้าไว้ถ้ากินเฮ็ดกินดอกกระเจียว
ว่าบางที่เพิ่นก็ เฮ็ดเป็นป่าเฮ็ดอันปลูกอย่างอื่นเบิดแล้วครับแต่ว่าอันนี้เราอนุรักษ์ไว้จักหน่อย
มีหวายมีหวายหวายแค่คนนั้นน่าจะ ปลูกหวายแค่ไว้ไว้
อืม
ปลูกได้ปีหนึ่งแหละบ่ได้เอาไปมา
ต้นหวายมันก็บ่ใหญ่
อยู่ใกล้ๆแดนเท่านั้นให้ปลูกหวาย
นั่น
โอ้ โอ้ดอกผู ก็ได้เขามาเก็บสองสามมือนะพูแดงอยู่น้ำปลายไม้พู
แดงสีชมพู
เออสีแดงสีชมพูอยู่ปลายไม้ รับได้ไปเฮ็ดอันนั้นต่อเฮือนให้หลานนี่ แล้วเขาได้เก็บคือพื้นนี่ ถวายนี่ช่วงน้อยๆอยู่นี่
อืม
ไม่ใส่ขี้งัวเพิ่นฝนมาเขาไปใส่ หวายน้อย ปลูกไว้มันไม่ใส่เห็นไหมคะได้แก่คือใส่ เห็นไหม ดอกกำลังขึ้นเลย ถ้าที่ให้ดีๆซ้ำนี่แหละกำลังหวาน
เนาะ
อวบพร้อม
น้อยก็มี
นั่นนี่นี่มันจะอวบ ดอกกระเจียวโคกเข้าเนาะนี่ฝุ่นธรรมชาติมันสิอวบอ้วนซ้ำนี่เด้ ก็คือดอกกระเจียวเขาปลูก ขายเด้
เฒ่าแล้วดอกนี้ เฒ่าแล้ว คือได้ยินว่าปีนี้ก็ปลูกเห็ดนำบ่ปีนี้
เออปีนี้สิปลูก
หรือว่าปลูกไว้แต่ปีที่แล้วแล้วบ่
เฮ็ดละโงก ปลูกไว้ได้สองปีแล้วเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดปวกกัน
อืม
ไม่เชื่อก็เอาห้องยังไม่หมดเลย
เราก็ปลูกจาก เสื้อที่แบบว่ามันดอกเฒ่าๆเราก็บ่ต้องเอาไปบ่เอาไปแกงเนาะ
เออดอกของเขาเขาบอกเลยเออ เอาชื่อเชื่อ น้ำเชื่อเป็นขวดมาแล้ว
เสื้อเป็นขวดก็ซื้อมา
ซื้อมาเช็ดกัน
คือกัน
แดงที่ ก็เขาว่ามันจะหอม ว่าอันนี้เบิดบ่ ว่า
นี่ครับ ต้นหวายครับ มันปลูกเป็นร้อยต้นครับนี่ก็ยังแน่
อืมยังน้อยๆปลูกได้สองปีแล้วล่ะงัว
ตายแน่
ปล่อยงัวให้งัวมาเหยียบบัดนี้ให้ละโงกสิออกดี หากินง่าย
อืม
หาให้ครัวไปเศร้าค่ะ อันนี้ก็ได้เขามาเหมือนกัน โอ้ เขามา เดี๋ยวจะมุ่งเข้าสวนที่เยอะ
สองดอกครับ เด็กเท่านั่น
มีไม่แดงเนาะบัดนี้ค่ะ ไม่ต้นแดงเนี่ย
นี่ครับ ต้นแดงน้อย
จะมาแมงแคงได้บัดนี้ลอกหินก็ดึงออกก็มีแต่แมงแคงอยู่ในยอดมันนี่
อืม โอ้ดอกหนึ่งที่ต้น
อืม นี่มาขามป้อมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมะขามป้อม
ต้นมะขามป้อมครับอันนี้
อืมเป็นยาเนี่ย
มีหลายต้นอยู่เนาะอยู่ในโคกเขานี่ก็ได้
อืม เดี๋ยวนี้มาแฝงมันแตงสิก็เกิดเป็นเบี้ย
อืม
บ่ได้ไปซื้อยากทั้งขาทองคนมึงมีเงินซื้อต้นละ
มีแต่คนอยากอยากได้นะครับไม้แดงนะ
ล้านได้แบบนี้
มัน เฮ็ดเรือนมันก็มั่นคงเนาะ มันแก่นมันดี
นี่เนาะ นี่อันนี้หันดอกตีนไก่ได้บักขาไก่ดอกสีม่วงงาม
อืม
มันที่เป็นหมากเลี่ยมๆส้มๆเลี่ยมๆคล้ายๆฟักเข่าเออ
กินได้คือกัน มา
หมาก เขาเอิ้นมาขาไก่
ขาไก่
ส้ม
ครับ ปล่อยงัวนำครับมื้อนี้
อืมปล่อยงัวใช่ไหมหมดเลย แล้วโง่มันก็ออกแบบน้ำเผือกงัวเลย ป่าเดี๋ยวนี้ แมงแคงที่เกาะนี่เขาก็มาสั่งซื้ออยู่เด้อเดี๋ยวขีดละสี่สิบบาทถึงแม่แมงแคง
แมงแคงน้อยเนาะ
แมงแคงเนาะ เดี๋ยวคือคุณพ่อ
นี่ครับอันนี้สีชมพูนี่
เอาแล้วก็เอาแล้วเนี่ย
นี่เฒ่าแล้ว
อืม มาส่งที่บ้านแล้วนี่
นี่เอาไว้แกงใส่เห็ดเนาะนี่
แกงใส่เฮ็ด ออกเปรี้ยว แกงใส่เฮ็ดแล้วโง่เพชรได้ทุกเฮ็ดนี่
อืม
ส้ม เอิ้นส้มที่ม่อน หมากคล้ายๆหมากเมาดกๆเป็นเครือมันจะเป็นพุ่มเครือ ใช่ใช่ห้าได้เสีย กูดักมาก็มาน้ำมดที่เด็กยึดมาหรือเปล่า ดอกสีชมพู สิพามาเบิ่งดอก ไปเบิ่งผักหวานต้นนั่นก็เนาะ
ได้ได้
มันก็จะเพิ่มผักหวานไม่เหงา
ว่าเราก็ตัดไม้อยู่
แกงใส่ต้นไม้เลย โอ้ หมาก็มาขนาดเนาะกับปลาน้ำหมู นี่ผักหวาน
อันนี้ต้นผักหวานครับ
เออ
นี่เกิดเองตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ อืมธรรมชาติเทวดาเขาปลูกให้ หวานป่า โซซ่าแล้วก็หมันคง ผักหวานป่ากับปีสองปีก้อนก็เอามาเพาะคือกันร้อยเม็ดได้ร้อยต้นที่ไปปลูกขอบซากปีนี้ก็ได้หดน้ำตายเบิด
อืม
อืม แม่โทษที่ใช่ครับ
มีหลายต้นอยู่บ่ครับต้นผักหวาน
มีสามสี่ต้นไม่พอกินนะ
พอกินอยู่นะครับ
เออพอกินนี่เดี๋ยวนี่ต้นนึง
นี่ครับนี่ต้นอันนี้ก็ต้นหนึ่งเนาะนี่
นี่ต้นนึง น้ำมูนี่แม่นเบิดนี่มันแตกนะ
เดี๋ยวเรามีลูกแล้วมั้ง
เออ เด็ดก่อน นี่เขาที่แตกนี่นี่ก็แม่น
จริงมีหลายกว่านี้อีกนะครับ
โอ้ยพ่อเพิ่งขุดเมื่อบ้านผมดินอยู่บ้าน
คุณมาปลูกบ้านมันทำบ่มันทำบ่ใหญ่
มันตายเบิดขุดง่ายมันเถอะนะ
ง่ายมัน
นี่ต้นนี่ก็ต้นมันตัดเชื้อนี่
มันนี่บ่ใหญ่แล้วครับเอามันอยู่ธรรมชาติเนาะ
อืมอะไรของพื้น พื้น เรียกนะ
ต้นใหญ่สุดแล้วบ่ครับนี่
ไปพักพบง้างหุ่นชุบชุบชุบใหญ่ชุดนี่ถ่วมหัวอยู่ผม
โอ้ยมีอีกต้นใหญ่อีกอยู่ อืม
พอได้กินอยู่ ถ้าบ่คุดเมื่อบ้านมันก็จะได้ขายไปแล้วเนี่ยคุดเมื่อทองหลายว่าอันเอาเมื่อใบบ้านถมดินหน้ามันตายเบิดซะ
อืม
ยอดงามๆ ต้นมันก็แตกอ้อมไปเบิดนี่
บ่ต้องไปเอาเอาอยู่สวนอื่นเอาสวนเจ้าของเลย
เออเอาที่ของนี่แล้วสองที่ต้น หวาน แล้วมันนี่นี่ก็ เฮ็ดเสื้อเฮ็ดถั่วไว้เบิดแล้วน้ำเหงามัน
ครับ ลงเชื้อเฮ็ดไว้ส่วนหลายนะครับ
โยกกองที่เราห้างในลงไว้เบิด
นี่ก็
นี่
เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือเอางัวมาเหยียบมันบ่
เออเอางัวมาเหยียบมาขี่ใส่นี่แล้วมันสิ ออกดีไป
อืม
มึงดูถึงต้นนี่
โอ้นี่ต้นใหญ่นะครับ
เออ ทำมุดคุดเมื่อกับที่ซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละนี่เป็นป้าผักหวานเลยล่ะปลานี่ โอ้ยอดหลายขนาดหายอดนิดหน่อยเนาะ แกงไม่ไหม้ พอกินหาต้นนี่ก็พอกิน เก็บแต่ละเทือนะ กำลังแตกเนี่ย เพิ่งจะเด็ดไปสองมือได้นี่ค่ะ
มีแต่คนอยากปลูกนะครับต้นผักหวาน แต่ว่ามันก็อยากปลูกยากอยู่
ปลูกยากอยู่อันนี้กกเก่าได้นี่เทวดาเพิ่นปลูกไว้ให้ได้นี่
นี่มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับ
เออขึ้นตามธรรมชาติ วันนี้ก็สิเอาขี้งัวมาใส่ตั้งใส่กระสอบตั้งไว้โลดใส่ปุ๋ยเพื่อน
อืม
ฝนที่มาแล้วนะแต่จังไม่ได้ใส่ตลอด ตั้งไว้กระสอบหนึงก็กินเบิดถุงหาเขา เจาะขี้งัวตั้งไว้โลดเนี่ยเพิ่น
บ่แม่นเพาะนี่ก็บ่แม่นเพาะง่ายๆเนาะต้นผักหวานนี่ก็ได้
เพาะยาก ปลูกแล้วมันตาย
ทางที่ดีก็เอา ธรรมชาตินี่แหละครับ
ธรรมชาติ ปลูกให้ ใส่ปุ๋ยลงดินนี้เลย โอ้ต้นใหญ่อยู่พูนท่วมหัว
ยังยังบ่เบิดอีกนะครับ
เอาอยู่
ส่วนมากบ่ได้เก็บขายนะผักหวานนี่
บ่ยังพอได้กินสักวัน
เอาไว้กินอย่างเดียวนะครับบ่เก็บขาย เพราะว่ามันก็บ่ได้มีตลอดเนาะ
นี่จะมองปีกายเนี่ยเอาเสื้อให้เพาะซื้อเสื้อให้เพาะมาใส่แล้วเนี่ย
โอ้นี่ก็เป็นเชื้อเห็ดนะครับ
เออยังไม่ได้ปลูก ซื้อให้เพาะมาใส่
เดี๋ยว ฝนตกอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ
อืม
น้อง
เกิดที่เข้าไปทั้งที่
พาไปเก็บผักหวานอีกต้นหนึ่งก่อนครับพี่น้อง ต้นใหญ่เลยต้นนะ
หัวอ้อมไว้
เดี๋ยวอ้อมหัวไว้ครับ
หัว ได้หัวสบายเลี้ยงสบายแล้ว
ครับดอกกระเจียวก็ได้
ได้สีขึ้นน้ำมันกระดอกง่าย
ป่าก็ เขียวอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าเห็ดป่าเห็ด
มีทุกเฮ็ด
นี่มีทุกเห็ดเนาะอยู่นี่
น้ำเฮ็ดเฮ็ดดีน้ำเฮ็ด
ไม่ต้องไปเก็บหม้องอื่นยาก
แต่ที่คุณก็ห้องเขาคนหลาย
อืม ส่วนมากนี่เขาก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับถ้าเป็นนาไผนามันก็ได้ บ่ค่อยเก็บ เขาบ่ค่อยให้เก็บอะเนาะนาผู้อื่นก็ได้ ส่วนมากเขาก็สิเน้นเก็บแต่นาเจ้าของครับ นี่ครับดอกน้อยมันก็ได้
สีฟ้าสีเขียวกับสีชมพูได้หรือ
นั่งจุ่มๆอยู่ครับดอกนี้
พูดอยู่บ่
พูดดอก นี่ครับ
ดอกสีชมพูแม่ไม่ได้ทำ ตั้งนี้มันจะเป็นดอกสีชมพู
สีชมพูครับ
นี่ดอกแก่เลย ทั่วทั้งนี้ทิศทางงานแล้วแบบนี้
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถนนครับถนนใหญ่
เออทิศมีดอกสีชมพูนี่
ก็สิสะดวกขึ้นครับเพิ่นก็เฮ็ดถนนมาให้ครับ
อืม ไปทั้งนี้ปลูกหวายไว้ที่นี่จะเป็นทั้ง หมากมันงามได้หลาย
อืม
เอาปลูกหวายเลาะอันนี้เลยเลาะข้างหัวนี่พอได้ เก็บมาแข็ง ขายทิ้งไปแล้วนี่ดอกสีชมพูใหญ่เลย
ครับเด็กเฒ่าก็
นี่ดินงามได้หมอง อันนี้ก็หุ้นให้เป็นหักยาต้มแก้เจ็บท้องนี่ต้มแล้วมันสีชมพูหอมเลย งามเห็นว่าหนึ่งบ่ได้มาเก็บดอกบางไว้
ไทย นะครับ
ดอกสีชมพู
ธรรมชาติสร้างมาครับ เขียว
ดินงามมันก็ดอกงาม โอ้ขามป้อมกับบักง่ายแหละเลาะทางนี่นี่ จะได้มันเป็นหมานี่กระสิสะอ่อนมันนี่บอก
มะขามป้อมนี่ก็ขายได้นะครับพี่น้อง
ขายได้คือกันเลย
เป็นยาด้วยนะ
อืม แม่นเบิดนี่บ่ได้มาเก็บให้นี่ ลงสีชมพูตัวนี้
ไปเอาผักหวานมานี่แล้วกัน
อืม
ถ่ายพี่น้องครับ
สีชมพู
มีหลายอยู่นะครับดอกกระเจียวแต่ว่ามันก็เริ่มจะเฒ่าแล้ว
ยังไม่ได้เข้ามา อันนี้ของไว้ที่จะเผาได้มีจังน้อยเนี่ยปลาเฮ็ดละโงกเหลืองได้หมด
อืม
เน่าเลยที่เฮ็ดละโงกเหลือง
มื้อนี้ก็ปลูกไว้กินครับขนาดเห็ดก็ยังได้ปลูกไว้กินนะครับซุมื้อนี้
เออ
ไปเก็บกับบ่ทันเขาครับ เอาไปก้านตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง เบิดมื้อนี่หาเห็ดเบิดมื้อ
ต้นไงก็คือโคนอ่ะ นี่ทั่วดอกอันผักหวานนี่ก็เบี้ยได้น้อยมันนี่ไม่ทั่วนี่ กระจาย เออค่ะแต่มันคง อันนี้ก็ ต้นท่วมหัวได้อันนี้
นี่ครับต้นใหญ่สุดแล้วเนาะต้นนี้
เออง่ายสุดท่วมหัวนี่
ท่วมหัว
กินทั้งปีได้นี่ค่ะน้ำแรงก็เอาน้ำมาหด ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดงามัน
ต้นนี้กินได้ทั้งปีเนาะต้นนี้
เออหดน้ำเอาน้ำใส่ขวดมาตั้งใส่เงามัน เกิดเงาทั้งปีนี่ ใหญ่ต้นนึงนี่ต้นนึง
มันเบิดอีกนะครับ
เรือเต็มอยู่พี่
นี่ก็แม่นนะครับแต่ว่ามีเครือหลาย
<laughs> เดี๋ยวลำต้นเพิ่นนี่ สมหัวละ แล้วมันสิได้เฮ็ดข้างขึ้นไปเก็บผลเอา ยังมาว่างมาตัดเครืออันนี้ออกเลย
ต้นนี้น่าสิสูงขึ้นเรื่อยๆครับต้นนี้
สูงขึ้นเรื่อยแหละมันอยู่ในโพนดินมันงามเห็นไหม
มันอยู่ในโพนน้ำนะครับ
อืม
มันมีน้ำนะครับ
อืม
ถ้ามีโพนนี่ก็แสดงว่ามีน้ำนะครับบ่งั้นปลวกก็บ่เฮ็ด บ่สร้างที่อยู่ ผักหวาน
นี่มีหัวอยู่ในป่านี่
ธรรมชาติสร้างมาเด้อครับผักหวาน
อืม
ปลูกเอาแล้วมันบ่ใหญ่ครับขุดไปปลูกหลายต้นแล้วก็บ่ใหญ่
เออขุดไปมันเบิดย้อนขุดไปเนี่ยท้องหลายขุดทำเมื่อบ้าน
คันบ่ขุดไปนี่โอ้อยู่ทางเก็บขายเนาะ
อืม มันบ่ขุดไปเลยเก็บขายเป็นหมากแล้วป่านนี้
เบิดแล้วเนาะต้นผักหวานเรา
อ้าวเบิดแล้ว
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เช้านี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหละครับก่อนเนาะ
เออ อืม
แม่มีหยังสิเว้าอยู่บ่ครับ
ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้า
อืม
เรียน พาเก็บเห็ดละโงกเพาะเสื้อเห็ดปวก
ครับผมเร็วๆนี้เนาะฝนตกมาก็พาเก็บเห็ดนะครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้า